วันนี้เนี่ยกุมารดำพามาที่ค่ายมวยสิงห์มาวินครับมาดูม้ามืดมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 นั่นก็คือเจ้าเดโชเล็กปอบริลักษ์นะฮะซึ่งมวยรอบครั้งนี้นี่นะครับเดโชเล็กฝ่าฟันจนมาถึงรอบ 8 คนสุดท้ายแล้ว และก็กำลังจะชกไฟแรกในวันอาทิตย์นี้นะครับสำหรับรอบ 8 คน น้องกำลังทำน้ำหนักอยู่เลยนะฮะเป็นเด็กที่มีสรีระรูปร่างดีหัวจิตหัวใจดีสไตล์การชกดุดันน้องอยู่ด้านหลังผมครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ นี่ครับเดโชเล็กครับ กำลังทำน้ำหนักเลยครับ สวัสดีครับเดโชเล็ก สวัสดีครับน้องชายขอเวลาแป๊บหนึ่ง เรานี่ถือว่าเป็นม้ามืดของมวยรอบครั้งนี้เลย
ครับ
นะครับ เราเคยน่าจะเคยเห็นพวกพี่ๆเขาต่อยมาบ้างแล้วแหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหม ในส่วนตัวเราเนี่ยเราคิดว่า ใครน่ากลัวที่สุดในมวยรอบเนี่ย8 คนที่เหลือเนี่ย
น่ามีฟ้าสยามดาบดำครับ
ก็มีฟ้าสยาม
ครับ
กับดาบดำ2 คน
ครับ
ที่เรามองว่าค่อนข้างจะแข็ง
ครับ
ใช่ไหม ไฟนี้นี่เราต้องเจอกับปราบพิภพ
ใช่ครับ
นะครับเคยเห็นสไตล์การชกของพี่เขาบ้างไหมฮะ
ก็เคยเห็นครับดูตลอดครับผม
อ๋อศึกษาเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็เป็นมวยฝีมือครับเตะซ้าย ต่อยซ้ายครับผม
เราก็เคยผ่านมาแล้วนี่มวยฝีมือแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพวกมังกรหยก
ครับผม
นะฮะและก่อนหน้านี้เคยต่อยกับมวยฝีมือพวกนี้บ้างมากี่ครั้งแล้วบ่อยไหม
ก็บ่อยอยู่นะครับส่วนมากต่อยมวยฝีมือครับผม
อ๋อ
ครับ
แล้วเราก็ไม่แพ้มวยฝีมือ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เกินร้อยครับผมไฟนี้
เต็มที่แล้ว
ครับ
น้ำหนักครับเหลือกี่กิโลครับ
2-3 กิโลครับผม
อ๋อถือว่าไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยกังวลเพราะเราตัวใหญ่
ครับ
ใช่ไหมขยับน้ำหนักขึ้นมา121ก็ถือว่าสบาย
ครับ
เวทนี้โอเคไหม121
โอเคครับ
โอเคเลยไม่ต้องคุมมาก
ครับผม
นะปล่อยเต็มที่กิโล
59ครับผม
อ๋อปล่อยอยู่ประมาณ 59น้ำหนักไม่ขึ้นเลย
ครับ ก็ไฟนี้ขึ้นมานิดนึงครับ
นิดนึง
ครับผม
ก็อาจจะคุมนิดหน่อยประมาณ 2-3 โล
ครับ
คู่ปั้มคู่ซ้อมที่นี่มีใครบ้างครับ
ก็มีหลายคนครับมีซีอุยเด่นพัทลุง เด่นทุ่งทองจากเพชรแล้วนะครับ
อ๋อก็หลักๆก็พวกซีอุยเด่นพัทลุงพวกนี้แหละ
ครับ
ใช่ไหมพี่ๆเขาก็ช่วยลุมให้
ครับ
นะฮะอัดชงอัดฉีดไปเนี่ยมียัง
มีครับผม
มีแล้ว
ในเสียหนึ่งมีให้ทุกไฟครับผมแล้วก็
ขั้นต่ำเมื่อไหร่
10,000ครับ
โอ้เสียหนึ่งสิงห์มาวินนะฮะอัดฉีดขั้นต่ำ 10,000 บาท
ครับ
เป็นกำลังใจให้กับเรา
ครับ
ใช่ไหม
ก็มีท่านนายกอีกครับนายกประสงค์อีกครับ
ครับนายกประสงค์วลีลักษณ์นะครับผมก็อัดฉีดอีก
ครับ
รวมๆอัดฉีดจากมวยรอบครั้งนี้นี่กี่สตังค์แล้วอะ
ก็ เยอะอยู่ครับ
หลายตังค์แล้ว
ครับ
แต่มาโหนี่ถ้าทะลุเข้ารอบ4คนสุดท้ายได้นี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับน้อง
17ย่าง18ครับ
17ย่าง18 คนจังหวัดเลย
ครับ สงขลาครับ
โอ้เด็กสงขลาอยู่อำเภออะไรฮะ
อำเภอเมืองครับผม
อยู่อำเภอเมืองสงขลาเลย
ใช่ครับ
เอาละบอก FC เชื่อว่าตอนนี้เดโชเล็กมีแฟนคลับแล้วเพราะคนเริ่มจับตามองแล้วเราทะลุเข้ามารอบ8คนทั้งที่กระดูกประสบการณ์เราจะเป็นรองทุกคนเลยอยากจะบอกอะไรกับ FC แล้วบ้าง
ครับก็ฝากช่วยติดตามผมด้วยครับผมก็ทำเต็มที่ทุกไฟครับผม
ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ
อาทิตย์นี้ครับผม
โอ้โห FC เดโชเล็กเยอะมากเลย500กว่าคนตอนนี้ติดตามไลฟ์สดอยู่นะ ดูเหงื่อดิครับ น้องแข็งแกร่งมากครับ ร่างกายดี เคยหมดแรงไหมถามตรงๆพี่ไม่เคยเห็นเราหมดแรงเลยอะ
ก็ ครับ
ไม่เคย ทำไมมวยรอบครั้งนี้ร่างกายดีจังอะ
ครับก็ซ้อมดีครับบำรุงถึงด้วยครับ
มวยรอบก็มาซ้อมที่สิงห์มาวินตลอด
ครับผม
ก่อนหน้านี้ซ้อมอยู่ไหน
ไม่ซ้อมอยู่ที่นี่ก็เกือบ2 ปีครับผม
อ๋ออยู่ที่นี่ตลอด
ครับผม
แต่ว่าใช้สีเสื้อของนายกประสงค์
ครับ
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้น้องเนี่ยทำน้ำหนักต่อครับเหลือประมาณ 2-3 โล เดี๋ยวจะไปถามจากพี่จำป่าบอนครับ ผู้ควบคุมดูแลตามมาเลย สวัสดี500ท่านครับ500ท่านที่ เข้ามาตอนนี้ครับสวัสดีครับน้าจำครับ นี่ครับน้าจำป่าบอนนี่ดูแล การซ้อมของเจ้าเดโชเล็ก
ครับผมครับ
โอ้น้าจำนิดนึงครับ ตอนนี้เนี่ย FC เขาติดตามเดโชเล็กเยอะมากเพราะว่า ชกติดตา นะแม้กระทั่งโปรโมเตอร์ผู้จัดเนี่ยก็ ชมมาว่าเด็กมีพัฒนาการที่ดีน้าจำดูแลเขายังไง
เด็กมันอยู่ในระเบียบ เด็กอยู่ในระเบียบ ไม่ ขยันซ้อมด้วย
ไม่ต้องไปพูดเยอะ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ไม่เคยพูดกัน
ครับ
รู้หน้าที่เด็กมันรู้หน้าที่ไม่เคยพูดกัน
ครับ แล้วมีการเพิ่ม อะไรให้กับเขาไหมพวกเทคนิคมีการปรับสไตล์อะไรไหมฮะ
มีเพิ่มหมัดไปหมัดศอก มีหมัดมีศอก
ครับ
เดี๋ยวเราแต่เก่าอย่างเดียวไม่ได้
ครับ อ๋อเสริมเข้าไป
เรามีเสริมหมัดเสริมศอกเข้าไป
เพราะว่าสิ่งที่ติดตัวเขามาดีอยู่แล้วทั้งรูปร่าง
อ่า ใช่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 
พละกำลังพวกเนี้ย ใช่ไหมแล้วก็เสริมอาวุธให้เขา
ครับผมครับ
แล้วให้ลงนวมกับใครครับ
ซีอุย ซีอุยซีอุย
ลงกับซีอุย
มวยซ้ายลงกับมวยซ้ายด้วย
ครับและการเจอกับป่าพิภพและจำมองยังไงบ้าง
อ่า ก็มันมวยไม่ยากหรอกมวยมันก็ชกกันได้ทั้งหมดอะ
ยากไหม ครับ
อยู่ที่การที่ว่าเด็กตั้งใจฟิตซ้อมหรือเปล่าสู้หรือเปล่าอย่างนั้นพูดถึงว่ามวยมันก็ชกกันได้ทั้งหมดอะ
ครับ
มัน มันยังไงอะ <laughs> เราคิดว่าถ้าว่าเราคิดว่าเราชั้นไม่ถึงเขา เราก็ไม่มาถึงนี่หรอก
คือถ้ากลัวเนี่ยใจมันบอกไปแล้วก็คือ
ใช่ใช่ใช่
มันก็จบแล้วแต่ว่านี่ถ้าใจไม่กลัวสักอย่าง
ใช่ ใจไม่กลัวทุกอย่าง
อืม
อยู่ที่ใจของเด็กด้วยเด็กสู้เด็กสู้
ครับ ถ้าไม่เจอมวยเก่งเราก็ไม่เก่ง
ถ้าไม่เจอมาเก่งเราไม่รู้จะเก่งเมื่อไหร่
ใช่ไหม ครับ มันก็ต้องผ่าน
ต้องผ่านตัวเก่งๆดีแล้ว
การที่จะคิดการใหญ่ในใจมันต้องนิ่งนะนะจำนะ
ครับผมครับครับครับ
นะครับ
ครับ
เด็กคนนี้เนี่ยนะจำมองอนาคตเขายังไงบ้าง
โอ้ยสุดยอดเลยเด็กเนี่ยไม่มีบ่นไม่มีบ่นไม่มีอะไรทักอย่างเจ็บใกล้ได้ป่วยก็ไม่ท้อด้วยเด็กไม่ท้อด้วยซ้อมมวย
อืม ครับ ขยันน่ะ วินัยดีด้วย
วินัยดีด้วย
ครับแล้วเขาได้เรียนด้วยไหม
เนี่ยเรียนเนี่ยเริ่มเรียนปีนี้ไป
อ๋อ
เนี่ยจะให้เรียนที่นี่ปีนี้
ลาดปลาเค้าเหรอครับ
ลาดปลาเก๊าลาดปลาเก๊า
ก็อยู่กับพวก
อยู่ในกำมือเราแล้ว
ตะเภาแก้ว
ครับผมครับ
อ๋อ
กุมารดำ
ครับ
ที่สามนะที่สามนี้ แชมป์ที่สามนี้อยู่ในกำมือเราแล้ว 1-2ค่อยว่ากัน
อืม ครับ
สามมันได้เราแล้ว
อ่า
1-2ค่อยว่ากันแชมป์นะแชมป์นะผมพูดถึงแชมป์นะผมพูดถึงแชมป์นะ1-2ผมไม่รู้นะแต่ที่สามมันเราได้แน่นอนอยู่ในกำมือแล้ว
ครับ อืม อ่า อ่าก็คือตอนนี้เรามองแล้วว่ามีเราเนี่ยทะลุเข้ารอบสี่คนแน่นอนแหละ
ใช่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 
ใช่ไหม ถ้าทะลุเข้ารอบสี่คนได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
โอเคเหมือนได้แชมป์เลย
ใช่ไหม เออเพราะว่ากระดูกกระเดี่ยวเนี่ยเป็นรองทุกคนเลย
ไปลองเยอะๆมวยมันชกมายังไม่ถึง40เลย
ทุกคนเลยเนี่ยรอบแปดคนเนี่ย ครับ
ไม่ถึง40ครั้ง 30 อายุน้อย
อายุน้อยด้วย อืมนี่เขามาอยู่นี่นะจำไปเจอเขามาจากไหนฮะ
มาพร้อมกันมาน่าจะมาก่อน 3-4 วัน
อ๋อ
แล้วหัวหน้าค่ายเขาพามาให้
ครับ
พอดีเขานายของนายกเบนพอดีลูกพี่เขาด้วยนายกเบนนะ
ครับ นายกประสงค์
น่าไอซีอุยไอตะเปาคงตะเปาแก้วอะไรใจบริรักษ์ทั้งนั้นแต่ก่อนเลยว่า
ครับ ครับ อ่า
พอดี เสียหนึ่งเขาก็สนิทกันพอดีน้าจำก็มาอยู่ที่นี่เขาก็เลยพามาที่นี่
ครับ ครับผม ก็ติดตามผลงานเลยนะจำอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
อ๋อขอฝากเด็กคนนี้ไว้ด้วยจับตาดูว่า ปีนี้ก็ใกล้แล้วนะแต่ถ้าปีหน้าก็โอเคเลย
อืม
ครับครับครับ
ก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับผมครับ
นะครับเดี๋ยวดูฮะโฉมใหม่ของเดโชเล็ก
ครับ ครับผมครับ
เสริมอาวุธเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงครับขอบคุณนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ครับ คือทางผู้ใหญ่ในค่ายเขาก็ คือ confirm มาเลยอะว่าเด็กคนเนี้ยนะครับ เด็กคนนี้วินัยดี นักมวยนะฮะ อยู่ที่วินัยเรื่องการซ้อมเนี่ยไม่หนีกันหรอกครับ วินัยดีซ้อมดีอ่ะพี่น้องอยู่นู่นครับตามมาเลย พี่น้องสวัสดีครับ นี่ครับ พ่อบ้านสิงห์มาวินครับ เจอแล้วครับโอ้เดโชเล็กไฟนี้ดูดีมากเลยพี่น้อง
ครับ ซ้อมดี
นี่หลายคนตั้งความหวังว่าคนนี้คือม้ามืด
ใช่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้พี่มวยปูนเสือ
ครับ
ครับ
โอกาสที่เราจะเข้าไปรอบ4คนพี่น้องมองยังไงบ้าง
เด็กมีความมั่นใจครับซ้อมดีก็มีโอกาสทุกคนนะครับผมว่าน้องเขาก็มีโอกาสเพราะน้องเขาก็ต่อยดีขึ้นเรื่อยๆชกดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมว่าก็มีโอกาส
ครับ
เข้ามารอบนี้แล้วก็50-50หมดครับมั่นใจน้องก็มั่นใจครับ
ครับ
เขาบอกเขาว่าพร้อมเจอใครก็ได้เขาก็มั่นใจเราก็ซ้อมดีอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
บำรุงดีดูแลเอาใจใส่ดีนักมวยก็นะครับ
คราวนี้ก็อยู่ที่การแก้เกมบนเวทีแล้วแหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เรื่องร่างกายนี่ไม่ต้องห่วงเลย
ครับเรื่องร่างกายไม่ต้องห่วง
เห็นบอกว่าอัดฉีดนี่มีทุกไฟเลย
มีทุกไฟมีทุกไฟครับ
ชกมวยรอบนี้ได้อัดฉีดหลายตังค์นะ
มีครับ ครับนายกแบนก็ได้ก็ให้
ครับ
เสียหนึ่งก็ให้
ครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องครับบอกอะไรกับแฟนๆนิดนึงครับ
ก็ ฝาก เป็นกำลังใจให้เดโชเล็กวาวเล็กด้วยนะครับ วันอาทิตย์25นี้ครับเด็กมั่นใจเด็กซ้อมดีมากนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กด้วยขอบคุณครับ
ครับผมเอาละครับขอบคุณพี่น้องครับ แพ้ชนะนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวดูเลยครับ มวยรอบปูนเสือเนี่ย คนที่รูปร่างดีๆก็จะมีเพชรอ่าวไทยเพชรอ่าวไทยเนี่ยสูงสุดแล้ว แล้วที่เข้ามาก็จะเป็นพันสิงห์ครับ พันสิงห์ คลองสวนภูรีสอร์ท สูงรองลงมาจากเพชรอ่าวไทย และคนที่รูปร่างดีคนหนึ่งก็คือคนเนี้ยเดโชเล็กปอปุริลักษ์ นะครับจะไล่ๆกัน เนี่ยสามคนเนี่ยรูปร่างไล่กัน ส่วนที่ จะเตี้ยลงมาอีกก็คือดาบดำกับฟ้าสยาม ดาบดำกับฟ้าสยามเนี่ยเป็นมวยที่รูปร่างไม่สูงแต่ได้กระดูก สองตัวเต็งหนึ่งเต็งสองเนี่ยฟ้าสยามกับดาบดำเนี่ยจะเล็กกับเขาแต่กระดูกแข็งสุด เราดูข้อความนิดนึงนะ ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับ ที่ผมมาตอนนี้ค่ายมวยสิงห์มาวินครับ รูปร่างดีครับเดโชเล็กน่าเล่นครับ สวัสดีพี่วีระบ้านโพด้วยนะสบายดีนะพี่วีระครับ นะจำเป็นคนแก้ทางมวยดีมากครับสุดยอดครับ พรเสน่ห์ลูกบ้านใหญ่สวัสดีครับสวัสดีทุกข้อความเลยนะ สวัสดี567ท่านนะ โหเข้ามาชมกันเยอะมาก แสดงว่ามีคนติดตามเดโชเล็กเนี่ยอยู่พอสมควรเลย ไปดูเลยไปดูเลย เดี๋ยวไปดูเดโชเล็กช่างตอนเนี้ย หลังจากทำมาละเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาก็จะโชว์เนื้อตัวแล้วนะครับ ให้ดูกันเลยฮะ โอ้โหเหงื่อท่วมไปวิ่งมาไกลไหม
ก็ประมาณ5 กิโลครับ
อ๋อวิ่ง5 กิโล ปกติวิ่งแบบเนี้ยมันจะลงเยอะไหมฮะ
ก็เยอะอยู่นะครับ2 กิโลครับบางครั้งครับ
เหรอ เดี๋ยวพี่จะลองไปวิ่งบ้างดูพี่จะลงกี่กิโล <laughs> ดูฮะดูฮะ โอ้โหเนื้อตัว ผมใช้คำว่าเนื้อตัวโคตรดีครับ
ลดน้อย
โอ้หนักใจแทนป่าพิภพเลยอ่ะ ใหญ่ด้วยแข็งด้วย นะครับป่าพิภพอาจจะได้เรื่องกระดูกอาจจะได้ชื่อ นะครับแต่ทางป่าพิภพก็มาเต็มที่อยู่แล้ว นะครับ ก็อยู่กันที่ มันอยู่ที่ร่างกายแล้วก็อยู่ที่แผนการชกแล้ว แต่ผมดูเด็กคนนี้นี่เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เก่งขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ549ท่านตอนนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีข้อความที่ทักทายเข้ามาด้วย เดโชเล็กน่าจะเป็นรองทุกคนครับแต่มวยรอบปูนเสืออะไรก็ไม่แน่ครับใช่ครับถ้าตามชื่อแล้วเนี่ยเดโชเล็กจะ ชื่อเป็นรองทุกคนเลยแต่พอมาถึงรอบนี้แล้วผมบอกเลยว่าเดโชเล็ก ไม่ธรรมดา คือถ้าเป็นรองก็น่าลงทุนรองอะ แข็งแกร่งครับ ครับผม
ห้องน้ำแป๊บจะมาชั่งน้ำหนัก
ดูข้อความหน่อยจับติดคิดตัง นะครับ แล้วก็ พี่กุมารดำอยู่ใต้เหรอครับตอนนี้อยู่ที่สิงห์มาวินครับอยู่ที่กรุงเทพครับ ค่ายมวยสิงห์มาวินเนี่ยอยู่ลาดปลาเค้าครับ อยู่แถวลาดปลาเค้าทางที่จะมาสนามมวยลุมพินีอ่ะ อยู่ลาดปลาเค้า นี่มีมวยหญิงเนี่ยตามมาดีกว่า เมื่อกี้ผมแอบเห็น สาวสวยมาซ้อมมวยครับ สวัสดีครับน้องขวัญครับ น้องขวัญใจสอตะวันลุ่ง ขวัญใจมีรายการวันไหน
วันที่31ค่ะมวย
ตอนแรกประกบ มาต่อยสัปดาห์ก่อนเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะพอดีคู่ชกถอนไม่สบายก็เลยเลื่อนมาเป็นอาทิตย์นี้ค่ะ
อ๋อ เลื่อนมาเป็นสัปดาห์นี้
ใช่ใช่วันที่31ค่ะ
ครับมาซ้อมอยู่สิงห์มาวินกี่ไฟต์แล้วครับ
เพิ่งซ้อมไปที่แล้วค่ะได้เดือนกว่าแล้วค่ะ
ตอนนี้ต่อยมวย3ยก
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เราเคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้างสนใจ
ก็แชมป์สภามวยไทยโลกค่ะแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลก
แล้วก็ไปได้เหรียญทองไหว้ครูซีเกมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้นอกจากสวยและเก่งด้วยนะครับ FC ถามมีแฟนยัง
ยังค่ะโสดค่ะ
น้องผมโสดอยู่นะ คุณแม่ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยแม่ยังขายของอยู่เปล่า
แม่ขายของค่ะ
ขายอยู่ที่ไหน
ตอนนี้วันนี้ขายที่มสวค่ะ
อ๋อเดี๋ยวว่างๆนี้ต้องไปชิมก๋วยเตี๋ยวแม่ของน้องขวัญใจ
เชิญค่ะ
นะครับฝากแฟนๆเชียร์หน่อยขวัญใจ
ค่ะวันที่31นะคะฝากเชียร์ขวัญใจด้วยนะคะมวยไทย hardcore เอ้ยมวยมันพันดุค่ะ
ครับมวย hardcore ใช่ไหมวันเสาร์
ใช่ใช่มวย hardcore
วันเสาร์นะครับ 1 ทุ่มช่อง 8นะครับให้กำลังใจน้องขวัญใจกันครับขอบคุณครับ เอาละเดี๋ยวไปดู เดโชเล็กเข้าน้ำอยู่ใช่ไหมฮะ
รอช่างหนัก
เดี๋ยวรอดูพร้อมๆกันเลย
เอานู่นนะ ช่างแล้วนะ
ไปดูหน่อย นี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ พี่เอขึ้นเลย เดโชเล็กเหลือแค่ไหร่124 ปอนด์
ลดอีกประมาณ
อีก3 ปอนด์ โอ้ยสบายเลยอ่ะ สบายเลยอ่ะ
3 วันเหลืออีก2 วัน
3 ปอนด์อีก2 วันโอ้โหหมูมากครับสมาชิกครับ
พักผ่อนเต็มที่
ครับ
เดี๋ยวก็กินข้าวอิ่ม
โอ้โหหน้าตาหล่อมาก นี่เป็นพระเอกหนังได้เลยนะ มีแฟนยัง
ยังครับผม
ยังไม่มีเดี๋ยวถ้าได้แชมป์ปูนเสืออาจจะมีก็ได้ <laughs> ตั้งใจนะเดโชเล็ก นะครับน่ารักมากน่ารักมากเด็กสงขลาครับ ซีอุยกลับใต้ครับไปสอบกศนใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับไปสอบกศน
ไปมีใครไปบ้างอ่ะ
ไม่ก็มีซีอุยคนเดียวครับ
อ๋อซีอุยกลับไปสอบกศน
ซีอุยสอบ
โอ้โห เนื้อตัวนี่ปิดเปรี้ย เดโชเล็กสูงเท่าไหร่น้อง
172ครับ
172
ครับ
ไล่ๆกันหมดเลยเพชรอ่าวไทยพันสิงห์เดโชเล็ก รูปร่างนี่ใกล้เคียงกันสูงสุดก็คือเพชรอ่าวไทย ลอยสุดแล้วก็มาพันสิงห์แล้วก็มาเดโชเล็กนี่แหละ แต่คนนี้สูงใหญ่ครับเดโชเล็กสูงใหญ่ เพชรอ่าวไทยจะสูงโป่งสูงผอม ดูหัวไหล่ก็รู้ฮะ มีคำถามอะไรฮะ ซีอุยชกวันไหนครับ
ยังเลยครับรอ วันที่18ครับ
อ๋อ
18 ธันวาของพี่หนึ่งที่จัดที่โรงเรียน
อ๋อที่ โรงเรียน
ครับ
ที่ใต้ที่สงขลา
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ก็ ยังรอคู่อยู่ระหว่างซื่อสัตย์กับเพชรปรินเดี๋ยว ลองดูก่อนครับ
ครับเพราะว่าเห็นประกบ1 ล้านเล็ก
นี่นะเล็กครับ
กับตะเภาแก้ว
ครับใช่ครับ
ตะเภาแก้วเรียนลาดปลาเค้าเหรอพี่
ใช่ครับ
อยู่มอะไรนะ
อยู่ม.5 ครับม.5
ม.5 ก็ใกล้เลิกเรียนแล้วแหละ
ครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตะเภาแก้วตอนนี้นี่ติดตลาดไปแล้ว ติดลมบนเลยตะเภาแก้วเนี่ยตอนนี้ขึ้นชั้นแล้วนะฮะ อ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับขอบคุณทุกข้อความทุกการกดไลค์กดแชร์